ชาวแก่งเสี้ยนที่ได้รับผลกระทบวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ปัญหาหลังบ่อเก็บกักน้ำเสีย จากบ่อขยะแก่งเสี้ยนแตกทำให้น้ำเสียไหลเข้าพื้นที่ทำกินแหล่งน้ำสาธารณะ วันที่ สิบสอง กันยายน หกแปด จากกรณีบ่อขยะแก่งเสี้ยนบ่อขยะเนินเขาทองหมู่ ห้า ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มีการปรับปรุงส่วนของบ่อกักเก็บน้ำเสีย เพื่อรับมือช่วงฤดูฝนป้องกันไม่ให้น้ำเสีย จากบ่อขยะไหลทะลักไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และไรนาของชาวบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ที่ผ่านมาแม้ว่า ต่อมาจะมีการปรับปรุงถมหน้าดิน อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ฝนตก และน้ำเสียล้น ล่าสุดเมื่อช่วงสายวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงบ่อขยะมีการเปิดภาพคลิปเหตุการณ์ที่มีน้ำเสีย จากบ่อขยะเอ่อล้นจากบ่อกักเก็บ เนื่องจากฝนตกบ่อยในช่วงฤดูฝนทำให้บ่อกักเก็บที่ได้ปรับปรุงไว้นั้นไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นได้ และน้ำเสียได้เอ่อล้นบ่อไหลลงลำห้วยเล็กๆทุกครั้งที่ฝนตกกระทบแหล่งน้ำธรรมชาติ และไร่สวนของชาวบ้านและหากฝนตกหนักน้ำเสีย จะไหลไปสู่พื้นที่ลุ่มต่ำนาข้าวในพื้นที่ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีที่เป็นพื้นที่เขตติดต่อใกล้เคียงห่างจากบ่อขยะประมาณ สี่ กิโลเมตร นางสาวกัญชยาดอกนาคตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้บ่อขยะกล่าวอยากฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องของบ่อกักเก็บน้ำทุกครั้งที่ฝนตกน้ำเสีย ก็จะล้นบ่อแก้แล้วแก้อีกอยากให้แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดให้ถูกต้องโทษฟ้าโทษฝนถ้าไม่ตกก็ไม่ล้นมันไม่ใช่เป็นผู้นำเข้ามาบริหารก็ต้องแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านอยากจะให้แก้ไขให้จบเพราะความเดือดร้อนของชาวบ้านเพิ่มขึ้นทุกวัน